ตอนนี้เรามาดูในเรื่องของ นิมมานรตีภูมิค่ะ ในสวรรค์ชั้นที่ห้าชื่อว่านิมมานรตีหรือนิมมานรดี คำนี้แปลว่าอภิรมย์ยินดีในสิ่งที่นิรมิตขึ้น หมายความว่านอกจากทิพอาภรณ์ที่ได้รับอยู่โดยปกติแล้วนั้นนะคะในเวลาที่ต้องการสิ่งใดๆก็นิรมิตขึ้นมาได้เองตามความต้องการค่ะ ตั้งแต่ที่เราศึกษามาก็คือตั้งแต่เทวดาชั้นจาตุมหาราชิกาจนกระทั่งถึงชั้นดุสิต สี่ภูมิที่กล่าวมานะคะ ในภูมินั้นๆในเรื่องของความเป็นอยู่ นะคะเทวดาหรือบุคคลที่อยู่ในภูมินั้นๆก็จะมีความเป็นอยู่ชนิดที่อยู่กันเป็นคู่ครองมีคู่ครองประจำของตนเองซึ่งจะมีมากบ้างน้อยบ้างก็แล้วแต่บุญวาสนา แต่ในสวรรค์ชั้นนิมมานรตีนี้ ไม่มีคู่ครองเป็นประจำของตนเองแล้วค่ะ เวลาใดที่ปรารถนาที่จะเสพกามคุณก็จะเนรมิตขึ้นมาตามที่ใจปรารถนาเมื่อได้เพลิดเพลินกับการเสพกามคุณแล้วเทพนิมิตนั้นก็จะอันตรธานไป มีความเพลิดเพลินเป็นอยู่อย่างนี้ตลอดไป นี่คือในเรื่องของชีวิตความเป็นอยู่ ของเทวดาชั้นนิมมานรตี เมื่อพิจารณาแล้วนะคะอาจจะเป็นที่ถูกใจของใครบางคนว่าเป็นภูมิที่น่ารื่นรมจริงๆนะคะแต่ถ้าเราพิจารณาโดยสภาพธรรมแล้วเห็นว่าน่าจะเป็นการไปใช้หนี้นะคะน่าจะเป็นการไปใช้บุญเก่านะคะไป เสพไปมีความเป็นอยู่ชนิดที่รับวิบากที่ดีจากบุญเก่าที่กระทำมา พร้อมๆกันไปนั้นก็เป็นการสะสมกิเลสใหม่ด้วย แล้วถ้าหมดบุญเก่าโดยที่กิเลสใหม่นั้น พอกพูน แล้วถ้าหมดบุญเก่าไปโดยที่กิเลสใหม่ก็พอกพูน ผลของกิเลสนั้น จะต้องส่งผลเมื่อตายจากเทวภูมิแล้วอาจจะส่งผลนำไปเกิดในอบายภูมิอันเนื่องมาจากกำลังแห่งกิเลสที่ได้พอกพูนในขณะที่ มีชีวิตอยู่ในสวรรค์ชั้นนิมมานรตีก็ได้ค่ะ การที่ไปเกิดในอบายภูมินั้นก็ไม่ใช่ใครเป็นผู้กระทำก็เป็นด้วยผลแห่งกิเลสที่ได้กระทำเอาไว้แล้วในเทวภูมินั่นเองค่ะ เมื่อทราบเช่นนี้แล้วก็ไม่ควรที่จะยินดีนะคะแต่ให้มองให้ทราบถึงความเป็นไปวัฏฏะของชีวิตนะคะว่าถึงแม้ว่าจะเกิดอยู่ในภูมิใด แม้ว่าจะเกิดอยู่ในนิมมานรตีที่จะได้รับความสุขอย่างเหลือล้น เหลือล้นมากกว่าภูมิอื่นๆที่ได้กล่าวมาแล้วนั้นนะคะ ถ้าเป็นเช่นนี้อยู่ตราบใดเมื่อยังมีการเกิดอยู่ความทุกข์ความโทมนัสก็ไม่อาจที่จะหลีกเลี่ยงไปได้ค่ะ มาดูที่ตั้งของสวรรค์ชั้นนิมมานรตีค่ะ นิมมานรตีนั้นจะตั้งอยู่ ในอากาศนะคะ ห่างจากสวรรค์ชั้นดุสิตขึ้นไป สี่หมื่นสองพัน โยชน์ค่ะ เทวดาในภูมินี้มีแต่อากาสัตถเทวดาอย่างเดียวค่ะ การเป็นอยู่ในภูมินี้ก็มีความสวยงามมีความประณีตมีอายุที่ยืนยาวกว่า เทวดาในสวรรค์ชั้นดุสิตค่ะ มาดูทางไปสวรรค์ชั้นนิมมานรตีค่ะ การที่จะไปบังเกิดอยู่ในสวรรค์ชั้นนิมมานรตีนั้นในทานสูตรได้กล่าวไว้ว่า ผู้ใดทำทานโดยคิดว่าเราจะให้ทานเหมือนอย่างฤาษีทั้งหลายที่ได้กระทำมาแล้วในอดีต บุคคลที่กระทำทานด้วยความคิดอย่างนี้นะคะเมื่อตายไปผลของกุศลนั้นย่อมส่งผลให้ไปบังเกิดเป็นเทวดาในสวรรค์ชั้นนิมมานรตีค่ะ ตัวอย่างของผู้ที่ไปเกิดในสวรรค์ชั้นนี้นะคะก็ได้แก่หญิงชราอนาถาผู้หนึ่งที่ได้ใส่บาตรด้วยน้ำผักดองแด่พระมหากัสสปะเถระ ผู้เป็นพระอรหันต์ที่ออกจากนิโรธสมาบัติ พอตกกลางคืนตอนที่เข้านอน หญิงชราผู้นี้ก็เป็นโรคลมโดยฉับพลันถึงแก่ความตายค่ะ ก่อนที่จะตายนางยังมีความชื่นชมปีติโสมนัสอยู่ในใจที่พระมหากัสสปะได้กรุณามาโปรดถึงหน้าบ้านเพื่ออนุเคราะห์ให้นางได้ทำทาน กุศลนี้เองค่ะที่ทำให้นางไปเกิดเป็นเทพนารีมีฤทธิ์มีอานุภาพมากในสวรรค์ชั้นนิมมานรตีเสวยทิพยสมบัติอยู่ในปราสาท มาดูสวรรค์ชั้นสุดท้ายค่ะคือในสวรรค์ชั้นปรนิมมิตวสวัตตีนี้นะคะเป็นสวรรค์ชั้นที่หกค่ะ คำว่าปรนิมมิตวสวัตตีแปลว่าทำอำนาจของตนให้เป็นไปในโภคะทั้งหลายที่ผู้อื่นรู้ความคิดของจิตตนแล้วจึงเนรมิตให้ นะคะก็หมายความว่าในเทวดาชั้นนี้นะคะ เพียงแค่ปรารภนะคะก็จะมีผู้รู้ใจแล้วก็เนรมิตสิ่งที่ต้องการให้นะคะเนรมิตให้เลยไม่เหมือนกับในสวรรค์ชั้นนิมมานรดี ในสวรรค์ชั้นนิมมานรตีนั้นคิดนึกอยากได้อะไรแล้วก็ต้องเนรมิตขึ้นมาเองแต่เทวดาที่อยู่ในปรนิมมิตวสวัตตีวิเศษกว่านั้นค่ะเพียงแค่มีความปรารถนาก็จะมีผู้ที่รู้ใจแล้วก็เนรมิตสิ่งที่ต้องการนั้นให้ ผู้ที่มาคอยเนรมิตนั้นไม่มีกล่าวว่าเป็นเทพพวกใดชั้นไหน ทำให้เทวดาชั้นนี้มีความสุขความสำราญยิ่งมากกว่ายิ่งมากกว่าในสวรรค์ชั้นที่ห้า เมื่อปรารถนาที่จะเสวยกามคุณก็จะมีผู้เนรมิตให้และเมื่อได้เสวยกามคุณตามที่สมควรตามที่ปรารถนาแล้วเทพเนรมิตนั้นก็อันตรธานไป ที่ตั้งของสวรรค์ชั้นปรนิมมิตวสวัตตีก็จะห่างจากนิมมานรตีภูมิไป สี่หมื่นสองพัน โยชน์ค่ะจะมีความห่างเท่ากันเท่ากันนะคะในแต่ละภูมิแต่ละภูมิของสวรรค์หกชั้นเนี่ยค่ะ เทพเทวดาในสวรรค์ชั้นนี้นะคะก็จะมีแต่อากาสัตถเทวดาอย่างเดียวค่ะ ในชั้นนี้มีท่านท้าวปรนิมมิตเทวราชนะคะหรือท่านท้าววสวัตตีนั้นเป็นผู้ปกครองแล้วก็เป็นผู้ปกครองเทวดาทั้งหกชั้นด้วยค่ะ เทวดาในชั้นนี้มีร่างกายมีวิมานมีทิพยสมบัติสวยงามปราณีตมากกว่าเทวดาในสวรรค์ชั้นนิมมานรตี ภูมินี้จึงถือว่าเป็นยอดภูมิค่ะเป็นภูมิที่สูงสุดของเทวภูมิ ทางไปสวรรค์ชั้นนิมมานรตีค่ะ ในทานสูตรนั้นได้กล่าวว่าผู้ใดทำทานโดยคิดว่าทำทานเพื่อให้จิตมีความปลื้มปิติในบุญการทำกุศลอย่างนี้นะคะผลของกุศลก็จะส่งผลทำให้ถ้าตายไปกุศลนี้จะส่งผลก็จะส่งผลนำเกิดในสวรรค์ชั้นปรนิมมิตวสวัตตีค่ะ เราได้ศึกษา รายละเอียดโดยสังเขปนะคะไม่ว่าจะเป็นด้านของชีวิตความเป็นอยู่ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของที่ตั้งนะคะว่าในเทวภูมิทั้งหกชั้นนั้นเป็นอย่างไร เมื่อศึกษาแล้วเป็นยังไงบ้างคะมีความคิดมีความปรารถนาตั้งความปรารถนาไว้ไหมว่าเทวภูมิชั้นนี้เนี่ยเป็นที่หมายตาถ้าคิดอย่างนั้นก็ไม่ผิดหรอกค่ะนะคะว่าภูมิใดที่เราเห็นว่าเป็นภูมิที่อยู่ที่ ที่น่าจะเป็นที่อภิรมย์ของเราแล้วนั้นเราตั้งความปรารถนาที่จะไปเกิดในภูมินั้นไม่ใช่สิ่งผิดไม่ใช่สิ่งแปลกประหลาดอะไรหรอกค่ะ ตั้งความปรารถนาได้ค่ะแล้วความปรารถนานี้ก็สำเร็จลงได้เหมือนกันนะคะ แต่ในฐานะที่เราและท่านทั้งหลายเป็นผู้ที่ใคร่ครวญในเรื่องของการศึกษาธรรมและเป็นผู้ที่เห็นถึงความเป็นไปในวัฏฏะนะคะว่าวัฏฏะที่มีการเวียนว่ายตายเกิดทุกอันเนื่องมาจากการเกิดนั้นคือชาติทุกข์นั้นต้องมีอยู่ในทุกภพทุกภูมิที่มีการเวียนว่ายตายเกิด แล้วแก่นแท้คำสอนในพุทธศาสนานั้นพระพุทธองค์ก็ทรงมุ่งสอนให้เหล่าเวไนยสัตว์ทั้งหลายนี้ได้ตระหนักถึง ได้ตระหนักถึง การพ้นไปจากทุกข์นะคะแล้วการที่เราจะตั้งความปรารถนาเพื่อที่จะไปเสวยสุขอยู่ในเทวภูมิภูมิใดภูมิหนึ่งนั้น มันเป็นฐานะที่เราควรกระทำไหม นะคะถ้าเรามีความปรารถนาที่จะยังไปให้ถึงความเป็นแก่นแท้ของพระพุทธศาสนาแล้วแล้วเรายังมาติดอยู่กับความอภิรมย์ความน่ารื่นรมในเทวภูมิต่างๆจนถึงกับ ตั้งความปรารถนาไปในภูมินั้นๆนะคะ ถ้ามองดูแล้วนะคะไม่ว่าจะอยู่ในภูมิใดก็ตาม การสิ้นภพสิ้นชาติจากภูมินั้นย่อมมี แล้วถ้าเราไปอยู่ในภูมิใดๆที่มีความอภิรมย์น่ายินดีมากมายนั้น เราแทบจะไม่มีหลักประกันในชีวิตของเราเลยนะคะชีวิตในภูมินั้นๆเนี่ยจะเป็นชีวิตที่เรายังมั่นคงในเรื่องของการรักษาศีลเจริญภาวนาเรายังมั่นคงในเรื่องของการบำเพ็ญบุญอยู่ไหมในเวลาที่เรามีความสุขล้นพ้นขนาดนั้น ถ้าเรายังมีความมั่นคงอยู่ก็จัดได้ว่าภูมิเหล่านั้นเนี่ยก็น่าจะเป็นภูมิที่ดีเพราะว่าไม่ต้องเสวยทุกข์ใดๆมีแต่ความสุขเราก็เจริญศีลภาวนาไป แต่ถ้าสิ่งเหล่านี้ไม่มั่นคงเสียแล้วศีลภาวนาของเราไม่มั่นคงเสียแล้วอันเนื่องมาจากสภาพแวดล้อมที่น่าอภิรมย์นะคะส่งผลทำให้จิตนั้นหลงไหลเคลิบเคลิ้มยินดีปลาบปลื้มไปกับสิ่งที่ปรากฏอยู่ตรงหน้ายินดีในรูปรสกลิ่นเสียงที่เต็มไปด้วยทิพยสมบัติยินดีไปด้วยอารมณ์ที่เป็นทิพย์การเสวยความสุขที่เป็นทิพย์ ความยินดีอย่างนี้ย่อมยังผลให้ตัณหาคือความพอใจนั้นหนาแน่นมากขึ้น หนักมากขึ้น แล้วถ้าถึงวันเวลาแห่งการหมดอายุไขในแต่ละภูมินั้นไปนะคะด้วยตัณหาที่หนักแน่นในแต่ละภูมิที่ก็ทำมาอย่างต่อเนื่องและยาวนานเหลือเกินเพราะว่าในแต่ละภูมินั้นชีวิตความเป็นอยู่ก็มีชีวิตความเป็นอยู่ที่ยืนยาวมาก ตัณหาที่หนักแน่นอย่างนั้น ถ้าเขาส่งผลนำเกิดล่ะคะนำเกิดในภพถัดไป ภพไหนล่ะคะที่จะเป็นภพที่เหมาะสมกับสภาพของความยินดีพอใจสภาพของตัณหาที่หนักแน่นก็ย่อมไม่พ้นไปจากอบายภูมิที่เราได้ศึกษาไปแล้วในบทเรียนชุดที่หกตอนที่หนึ่ง ถ้า ตกสวรรค์นะคะเป็นเทวดาตกสวรรค์ไปอยู่ในอบายภูมิ มันกลับพลิกความเป็นอยู่ชนิดที่เรียกว่าจากขาวเป็นดำ เราทนได้ไหมคะ เรายัง ยังคิดว่าเสี่ยงเป็นเสี่ยงกันไหมคะว่าไม่เป็นไรขอเสวยสุขก่อนอยากลิ้มรสชิมรสชาติซะเหลือเกินว่าในภูมิที่มีความสุขเนี่ยมันสุขขนาดไหนนะคะ ถ้ามีคนที่เขามากางแผนที่เปิดแผนที่ให้เราทราบแล้วนะคะว่าแผนที่ในการเดินทางในขณะนี้เป็นอย่างนี้ต่อไปเป็นอย่างนี้มีโอกาสเป็นไปเช่นนี้ก็ขึ้นอยู่กับพวกเราแล้วค่ะว่าจะเลือกอย่างไรนะคะแต่โดยความเป็นความปกติของผลแห่งการให้ทานนะคะโดยความเป็นปกติของผลแห่งการให้ทานเนี่ยเราไม่ต้องตั้งความปรารถนาที่จะให้ผลของทานเนี่ยตอบสนองทำให้เราได้รับความสุขในเทวภูมิเราไม่ต้องตั้งความปรารถนาว่า ผลแห่งทานนี้ขอให้เราเป็นผู้ที่มั่นคงเป็นผู้ที่มีธนทรัพย์มาก ที่ว่าไม่ต้องตั้งความปรารถนาเพราะอะไรก็เพราะว่า ดังคำเปรียบเทียบนะคะว่าปลูกพืชเช่นใดย่อมได้ผลเช่นนั้นถ้าเราปลูกต้นบุญนะคะผลแห่งบุญย่อมปรากฏ บุญในเรื่องของการให้ทานผลของบุญก็คือเรื่องของความมั่นคงเรื่องของความมีธนทรัพย์เพราะว่าให้สิ่งที่ได้มาก็คือย่อมได้ในสิ่งที่ปรารถนาย่อมได้ในสิ่งที่เลิศ เพราะฉะนั้นไม่ต้องปรารถนาค่ะเหมือนกับปลูกต้นมะม่วงเราก็ไม่ต้องนั่งขอร้องว่าขอให้ต้นมะม่วงเนี้ยออกผลมะม่วงมาให้เราเถอะขอให้ออกเป็นผลมะม่วงออกมาเถอะไม่ใช่ค่ะเป็นหน้าที่ของต้นมะม่วงอยู่แล้วเมื่อถึงคราวที่จะผลิผลออกมาผลนั้นย่อมเป็นผลมะม่วงแน่ๆย่อมไม่ออกไปเป็นมะกรูดมะนาวถ้าทำกุศลในเรื่องของการให้ทานผลของทานนั้นย่อมนำมาสู่ความเป็นเลิศในเรื่องของชีวิตความเป็นอยู่ในภพภูมิที่ดีย่อมมาสู่ความเป็นเลิศในเรื่องของการได้เสวยทิพยสมบัติในภูมิที่เป็นเทวภูมิหรือถ้านำเกิดในมนุษยภูมิบุคคลผู้นั้นก็ย่อมยังผลในเรื่องของธนทรัพย์แต่สิ่งที่ประเสริฐที่สุดในการ เจริญบุญไม่ว่าบุญนั้นจะเป็นบุญทานบุญศีลหรือบุญภาวนาก็ตาม ถ้าจะตั้งความปรารถนาความปรารถนาที่สูงสุดที่ดีที่สุดก็คือขอให้ผลแห่งบุญนี้เป็นกำลังเป็นปัจจัยสู่พระนิพพานอันนี้จะเป็นการตั้งความปรารถนาชนิดที่ดีที่สุดนะคะ ตอนนี้เรามาดูนะคะว่าในเมื่อเราเป็นมนุษย์เนี่ยค่ะแล้วเราก็ได้ศึกษาเรื่องความเป็นไปของเทวภูมิทั้งหกภูมิแล้วเราจะมาดูอีกแง่มุมก็คือว่า ในมนุษย์กับในเทวภูมินี้นะคะภูมิไหนจะมีพระอริยบุคคลมากกว่ากันถ้าในเทวภูมิในตอนนี้นะคะจะมีพระอริยบุคคลมากกว่าในมนุษยภูมิค่ะ เพราะเหตุว่าพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเมื่อแสดงธรรมในแต่ละครั้งจะมีเทวดามาฟังธรรมและบรรลุธรรมเป็นจำนวนมาก โดยเฉพาะเทวดาที่ฟังธรรมแล้วบรรลุเป็นพระโสดาบันพระสกทาคามีมีจำนวนมากมายทีเดียวค่ะ ส่วนเทวดาที่บรรลุเป็นพระอนาคามีแล้ว เมื่อหมดอายุขัยจากเทวดาก็จะไปบังเกิดในพรหมค่ะ ส่วนผู้ที่เมื่อฟังธรรมแล้วบรรลุเป็นพระอรหันต์เมื่อหมดอายุขัยก็จะปรินิพพานในเทวภูมินั้นๆจะไม่มีการเวียนว่ายตายเกิดอีก การที่พระอริยบุคคลในมนุษย์โลกกับ ในเทวโลกนี้นะคะเมื่อเปรียบเทียบกันแล้วเนี่ยในมนุษยโลกนั้นมีพระอริยบุคคลน้อยกว่าเพราะว่าบุคคลที่นับถือพระพุทธศาสนาในมนุษย์โลกนี้ มีความสนใจในการปฏิบัติวิปัสสนามีเป็นจำนวนน้อยค่ะแล้วก็ยิ่งในปัจจุบันนี้มนุษย์เข้าสู่ที่เรียกว่ากำลังคืบคลานเข้าไปสู่กลียุคกันนะคะ นะคะก็คือว่ามีคนดี มีอยู่เพียงส่วนเดียว คนดีเนี่ยมีอยู่เพียงหนึ่งในสี่ส่วน นอกนั้นก็จะเป็นคนพาล การกรียุคเนี่ยเขาก็ดูกันตรงนี้ค่ะถ้าในสังคมนั้นในช่วงนั้นคนดีมีเพียงหนึ่งส่วนสามส่วนที่เหลือเป็นพวกอสัปปุรุษคือเป็นคนพาลเนี่ยค่ะ คนพาลเหล่านี้ไม่ได้หมายถึงแค่ไปตีหัว คนไป ไปเกเรนะคะ คนพาลนี่หมายถึงว่าเป็นผู้ที่ไม่ได้ตั้งอยู่ในศีลในธรรมนั่นเอง ไม่สนใจในเรื่องของปริยัติไม่สนใจในเรื่องของการปฏิบัติจึงเป็นเหตุทำให้ขาดความรู้ความเข้าใจในคำสอนของพระพุทธศาสนาเราค่ะ จึงไม่สามารถที่จะนำตนเองให้พ้นจากความเป็นปุถุชนไปสู่ความเป็นพระอริยบุคคลได้ค่ะ ฉะนั้นถ้าปรารถนาที่จะ สำเร็จเป็นพระอริยบุคคล ก็ต้องดูว่ามีคุณธรรมเหมาะสมหรือไม่ต่อไปเรามาดูค่ะว่ามีคุณธรรมกี่ประการนะถึงจะเข้าถึงความเป็นพระอริยบุคคลได้ค่ะ คุณธรรมนั้นประกอบด้วยเจ็ดอย่างด้วยกันค่ะเจ็ดประการ คือหนึ่งบุคคลผู้นั้นต้องเป็นติเหตุกะบุคคล คำว่าติเหตุกะบุคคลนั้นหมายถึงว่าเป็นบุคคลที่เกิดมาพร้อมด้วยเหตุสามอย่าง เหตุสามนั้นก็คืออโลภะอโทสะอโมหะ เป็นบุคคลที่เกิดมาพร้อมด้วยความไม่โลภความไม่โกรธความไม่หลงค่ะเป็นผู้ที่มีปัญญาจึงสามารถเข้าถึงเข้าถึงความเป็นจริงได้เข้าถึงความเป็นจริงจนสามารถที่จะหลุดพ้นได้นั่นเองค่ะสำหรับบุคคลที่เป็นติเหตุกะบุคคล ประการที่สอง เป็นบุคคลที่เคยสร้างปัญญาบารมีในเรื่องของการเจริญวิปัสสนามาตั้งแต่ในอดีตชาติ ในข้อที่สองนี้นะคะเราไม่สามารถรู้ได้ว่าในอดีตชาตินั้นเป็นอย่างไรนะคะข้อนี้ก็รู้ไม่ได้ข้อแรกที่ผ่านมาคือว่าเราเกิดมาพร้อมด้วยเหตุสามหรือเปล่าเราก็รู้ไม่ได้ไม่เป็นไรเก็บไว้ก่อนค่ะดูประการต่อไป ในประการที่สามก็คือเป็นผู้ที่ขวนขวายในการเจริญวิปัสสนาในปัจจุบันชาติเอาละในข้อที่สามเนี่ยเราสามารถที่จะมีคุณสมบัติได้เพราะว่าถ้าเราเป็นผู้ที่ขวนขวายก็แสดงว่าในปัจจุบันนี้เรามีคุณสมบัติข้อที่สามนี้แล้ว มาดูคุณสมบัติข้อที่สี่ต่อไปค่ะ เป็นบุคคลที่ทราบถึงวิธีการเจริญวิปัสสนาที่ถูกต้อง เอาละในข้อที่สี่เราจะมีคุณสมบัติข้อนี้ได้ไหม มีได้ ถ้าเราเป็นผู้ที่ศึกษาธรรมะคำสั่งสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ไม่ว่าจะเป็นหลักปริยัติหรือหลักของการปฏิบัติก็ตาม ถ้าศึกษาถูกต้อง วิธีการเจริญวิปัสสนาที่ถูกต้อง เราก็ย่อมสามารถที่จะศึกษา แล้วนำมาประพฤติปฏิบัติให้ถูกต้องตามที่พระพุทธองค์ทรงตรัสทรงสอนไว้ได้ คุณสมบัติข้อที่สี่ก็น่าที่จะมีได้ในเรา มาดูคุณสมบัติประการที่ห้าค่ะ สถานที่เหมาะสมแก่การปฏิบัติ ข้อนี้ก็ต้องขึ้นอยู่กับความเป็นไปของแต่ละบุคคลด้วย เราสามารถไหมที่จะอยู่ในสถานที่ที่เหมาะสมแก่การปฏิบัติ สถานที่นี้ไม่ได้หมายถึงสำนักปฏิบัตินะคะ แต่มุ่งหมายถึงว่าสถานที่อยู่อาศัยนั้นเป็นสถานที่เหมาะสมกับการทำให้การเจริญภาวนานั้นเป็นไปได้ไหม ถ้าเราอยู่ในที่ที่อึดอัด อยู่ในที่ที่แออัด อยู่ในที่จอแจเกินไป ก็อาจจะไม่เหมาะสมกับการปฏิบัติ เพราะฉะนั้นคุณสมบัติข้อที่ห้านี้ก็สามารถที่จะสร้าง สามารถที่จะเสาะแสวงหาขึ้นมาได้ตามกำลังของแต่ละบุคคล มาดูคุณสมบัติข้อที่หกค่ะ เป็นบุคคลที่ไม่มีความกังวลในปริโภทสิบประการค่ะ คำว่าปริโภทสิบประการก็คือว่าเป็นบุคคลที่ไม่กังวลในเรื่องของที่อยู่ ในเรื่องของตระกูล ในเรื่องของลาภสักการะ ไม่กังวลในเรื่องของหมู่คณะ ไม่กังวลในเรื่องของงานก่อสร้างนวกรรมต่างๆ ไม่กังวลในเรื่องของการเดินทาง ไม่กังวลในเรื่องของญาติ ไม่มีความกังวลในเรื่องของโรคภัยไข้เจ็บ ไม่มีความกังวลในเรื่องของการเล่าเรียน ในเรื่องของการศึกษา ไม่มีความกังวลในเรื่องของการแสดงอิทธิฤทธิ์ ในคุณสมบัติข้อที่หกนี้นะคะ เป็นเรื่องที่ค่อนข้างละเอียดก็คือว่าต้องเป็นบุคคลที่ไม่มีความกังวลในสิ่งที่จะมาทำให้ ทำให้จิตใจของเรานั้นเศร้าหมอง จะต้องเป็นผู้ที่ไม่มีความกังวลในเรื่องราวที่จะมาทำให้ความเป็นไปของชีวิตในเรื่องของการประพฤติธรรมนั้น มันขาดตอนลง หรือว่ามันหยุดลงนะคะ ส่วนความกังวลในเรื่องสุดท้ายก็คือเรื่องของการแสดงฤทธิ์เนี่ยค่ะ ในปัจจุบันถ้าเราเองเป็นผู้ที่ไม่ได้สำเร็จในเรื่องของฌานอภิญญาต่างๆ ก็คงจะแสดงฤทธิ์ไม่ได้อยู่แล้ว ความกังวลในเรื่องนี้ก็คงไม่ปรากฏกับเรา คุณสมบัติข้อสุดท้ายค่ะ ก็คือคุณสมบัติข้อที่เจ็ด เป็นบุคคลที่มีเวลาในการปฏิบัติพอสมควรไหม คุณสมบัติเจ็ดประการที่จะเข้าถึงความเป็นพระอริยบุคคลได้ ถ้าดูแล้วตั้งแต่ข้อที่หนึ่งถึงข้อที่เจ็ดเนี่ยนะคะ มีสองข้อเองค่ะที่เราไม่สามารถที่จะควบคุมได้เพราะว่าเป็นสิ่งที่เกินกำลังแห่งการควบคุมของเรานะคะก็คือข้อที่หนึ่งกับข้อที่สอง ส่วนตั้งแต่ข้อที่สามถึงข้อที่เจ็ดเราสามารถที่จะ ฝืนกระแสฝืนกำลังแห่งความเป็นไปในชีวิตที่มันเต็มไปด้วยกิเลสและตัณหานะคะถ้าเรามีความมุ่งมั่นที่จะเป็นผู้ที่เจริญธรรมเป็นผู้ที่ปฏิบัติธรรมก็สามารถที่จะทำให้คุณสมบัติประการที่สามถึงประการที่เจ็ดนั้นมีอยู่ในเราได้ถ้ามีคุณสมบัติถึง ห้าประการเหล่านี้แล้วนะคะถึงแม้ว่าในอดีตในอดีตชาติเราจะไม่ได้เคยสร้างปัญญาบารมีในเรื่องของการเจริญวิปัสสนามาก่อนก็ยังไม่ใช่เรื่องสำคัญไม่ใช่สาระสำคัญในชีวิตนี้ค่ะเพราะว่าปัจจุบันนี้ต่างหากเวลานี้ต่างหากที่เรากำลังทำเวลานี้ให้เป็นเวลาที่ดีที่สุดเป็นเวลาแห่งปัจจุบันชาติที่เป็นผู้ที่ขวนขวายในการเจริญธรรม ส่วนคุณสมบัติประการแรกเราไม่สามารถที่จะควบคุมได้ก็คือว่าเราไม่สามารถที่จะ ที่จะกำหนดตัวชีวิตของเราเองมาได้ว่าตอนที่เราเกิดมาเนี่ยขอให้เราเป็นผู้ที่มีปัญญามาตั้งแต่เกิด ถึงแม้ว่าในปัจจุบันชาตินี้เราอาจจะไม่ได้เกิดมาเป็นบุคคลชนิดติเหตุกะบุคคลคือเป็นบุคคลที่มีปัญญาเราอาจจะเป็นบุคคลที่ไม่มีปัญญาคือเกิดมาพร้อมกับอโลภะเกิดพร้อมกับอโทสะแต่ว่าไม่ได้มีอโมหะในขณะเวลาเกิด ถ้าเราไม่มีคุณสมบัติข้อนี้ก็เรียกได้ว่าเราเป็นบุคคลชนิดที่เป็นทวิเหตุกะบุคคล ถึงแม้ว่าชาตินี้เราจะมีบุญไม่เพียงพอที่จะเกิดมาเป็นบุคคลที่ประกอบด้วยปัญญา แต่ปัจจุบันนี้ต่างหากที่เรากำลังสร้างปัญญาสร้างปัญญาชนิดที่เป็นปัญญาบารมีให้ปรากฏให้ปรากฏชัดในชาตินี้การที่เราขวนขวายในเรื่องของการศึกษาในเรื่องของปริยัติก็ตามขวนขวายในเรื่องของการปฏิบัติก็ตามเป็นไปในเรื่องของบุคคลที่กำลังเจริญปัญญาค่ะ ปัญญาที่กำลังเจริญอยู่ในชาตินี้นี่เองค่ะที่จะสามารถทำให้ในเรื่องของวิปัสสนาปัญญาของเรานั้นมีโอกาสเป็นไปถึงแม้อาจจะไม่ประสบความสำเร็จในชาตินี้แต่การสร้างปัญญาบารมีในเรื่องของการ รักษาศีลเจริญภาวนาของเราในปัจจุบันชาติเนี่ยค่ะเป็นสิ่งที่ยิ่งใหญ่เป็นสิ่งที่กำลังปรากฏในปัจจุบันซึ่งถ้าจะส่งผลไปในอนาคตคือในภพหน้า การปฏิบัติธรรมในภพหน้าของเรา ก็อาจจะเป็นการปฏิบัติธรรมชนิดที่รวดเร็วชนิดที่ไม่มีอุปสรรคแล้วก็สามารถที่จะบรรลุมรรคผลนิพพานได้อย่างสะดวกง่ายดายก็ได้ค่ะเพราะฉะนั้นในชาตินี้ จะมีคุณสมบัติอย่างไรก็ตาม เพียงแต่ว่าถ้าเราไม่สามารถที่จะมีคุณสมบัติได้ครบทั้งเจ็ดประการ ก็ขอให้เป็นผู้ที่ขวนขวายในการเจริญบุญเถอะค่ะ บุญย่อมส่งผลค่ะ ในเมื่อเราศึกษาในเรื่องของเทวภูมิหมดแล้วนะคะ ต่อไปก็จะมาศึกษาในเรื่องของพรหมภูมิค่ะ ก็เริ่มตั้งแต่รูปาวจรภูมิและอรูปาวจรภูมิค่ะ